สวัสดีเพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี จ้าวันนี้ออกมาซ่อมรถนอกสถานที่อันนี้นอกสถานที่จริงๆนะจ๊ะ เอฟ ซี อยู่ อ่ากลางไร่กลางป่ากันเลยทีเดียวนะจ๊ะปัญหาที่เราได้ออกมาวันนี้ก็คือรถคันนี้นะโซ่ตกเขาว่างั้นนะขับไม่ไป นะอ่าเมื่อเจอปัญหาโซ่ตกนะอ่า เอฟ ซี ลูกค้าของเราก็ออกมาก็โทรให้เราออกมาทำการช่วยเหลือแก้ไขอยู่นอกสถานที่นะอ่าเขาหลอกเจ๊ออกมาอีกแล้ว <laughs> หลอกออกมาซ่อมรถนะจ๊ะทีนี้ เมื่อเราทำการอ่าออกมานอกพื้นที่นะเครื่องไม้เครื่องมือบางทีเราก็อ่าถือมาไม่ครบถือมาไม่พอหรอกแต่อย่างน้อยมีเบอร์สิบ นะไว้ถอดบังโซ่มีเบอร์สิบสี่มีเบอร์สิบสองนะอ่ามีคีมล็อกมาสักตัวก็ยังดีนะเผื่อกันพลาดคีมล็อกมันก็ช่วยได้เยอะอยู่นะ นี่อยู่บริเวณกลางป่าเลยนะเดี๋ยวเรามาถอดดูกันนะจ๊ะว่าโซ่จะตกจริงหรือเปล่าหรือว่าแกนสเตอร์หน้ารูดนะอ่ามันเกิดมาจากสาเหตุอะไรเขาบอกว่าเข้าเกียร์แล้วรถมันวิ่งไม่ไปนะจ๊ะ เอฟ ซี จ้า อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะอ่าอันนี้เราเริ่มทำการถอดอ่าโซ่ตกจริงๆด้วยโอ้โห ฟันสเตอร์ แหลมปิดลิดเลยนะจ๊ะ เอฟ ซี อ่าอ่าเดี๋ยวสเตอร์มันหมดนะเนี่ยแบบนี้นะแล้วก็ดูเหมือนว่ากำลังจะตึงตึงโซ่ไปกำลังจะสุดแล้ว อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลองเอาโซ่ขึ้นก่อนนะถ้าเอาโซ่ขึ้นแล้วเนี่ยถ้ามันยังพอตึงได้เราก็ตึงให้ลูกค้าขับไปก่อนแต่ถ้าเอาขึ้นแล้วนะหมุนดูมันยังตกอีกอันเนื่องมาจากโซ่บิดในเคสนี้ก็ต้องอ่าเข็นกลับแหละนะ เข็นกลับหรือว่าไปเอารถยนต์มาใส่จะดีกว่านะอันนี้โซ่ยืดโซ่หมดสภาพและใช้การไม่ได้ละ นะ เอฟ ซี นะในเคสแบบนี้นะควรที่จะเปลี่ยนออกทั้งชุดเลยทั้งชุดโซ่สเตอร์นะทั้งชุดเลยนะไม่ควรปล่อยไว้เดี๋ยวถ้าโซ่มันตกเวลาเราขับเนี่ยมันอันตรายนะจ๊ะ อ่าอันนี้เราก็ได้ทำการปรับตึงโซ่ให้เป็นที่เรียบร้อยนะแต่ก็จะมีจังหวะที่ตึงจังหวะที่หย่อนอันเนื่องมาจากความสึกหรอของ อ่าตัวโซ่เองนะแล้วก็สเตอร์ด้วยนะอันนี้ค่อนข้างจะตึงไปสักนิดนึงเพราะว่า จังหวะที่มันตึงอ่ะเวลาเราตึงโซ่เราจะหาจังหวะที่มันตึงสุดๆแล้วก็หย่อน ใส่จังหวะนั้นให้มันพอดีเนี่ยเราต้องมาหย่อนใส่จังหวะที่มันตึงเนี่ยหย่อนลงนิดนึงนะก็ถือว่าเป็นอันใช้ได้อันนี้ออกมานอกสถานที่นะก็เครื่องไม้เครื่องมือไม่พอนะแต่จริงๆแล้วที่เราตึงตั้งตั้งไว้เนี่ยโซ่นะ มันพอดีแล้วล่ะถ้าเราหยอดน้ำมันปั๊บมันก็จะหย่อนพอดีเลยนะแต่ในเคสนี้นอกสถานที่ไม่ได้ถือน้ำมันมาหยอดนะจ๊ะ เอฟ ซี